ผมตึงนะครับคู่อริครับวันนี้เรามาเจอคู่อริโอ้โหครับสมศักดิ์เท้าโอ้
ชื่ออะไรครับ
ชาวิตาค่ะ
มาจากทีมไหนนี่
ลำปางค่ะ
ลำปางโอ้ประเภทกอเลยประเภทขอ
ประเภทขอค่ะ
ประเภทขอฝากพี่น้องติดตาม
ผมตึงนะครับคู่อริครับวันนี้เรามาเจอคู่อริโอ้โหครับสมศักดิ์เท้าโอ้ นี่เจอระดับโอ้โหผู้พันครับผู้พันสมศักดิ์แก่นเท้านี่คู่อริครับคู่อริ
ว่าชกรุ่นไหนครับชกรุ่นไหนครับ หนูชกรุ่นไหนลูก
48 กิโลค่ะ
48 กิโลประเภทกอหรือประเภทขอ ขอประเภทขอโอ้โหนี่ครับเลิศแห่งประเทศไทยนะครับ โอ้ตื่นระบบแบบนี้ก็วุ่นวายกันหน่อยครับเพราะว่ามีการดูขาไก่มีการดูวันนี้อีกเวลาอีกไม่นานเราก็จะมีการบรรยากาศ เงาน้อยโอ้โหเงาน้อยแต่ว่าไหนเนี่ย โอ้ตกใจ อุ้ยทำไมมันสวยจังวะเนี่ยนักกีฬาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว นี่เดี๋ยวมันนี่มันขอสัมภาษณ์หน่อย หนูคนนี้ ชื่ออะไรครับน่ารักมากเลยเราจะไป ลุ้นว่าเขาจะได้เหรียญทองไหมนะครับ เราไปลุ้นกัน
ครับได้แน่นอนครับ
ครับนี่นะครับ
ไม่ได้กระทืบซ้ำเลยครับ
นี่คือผู้ฝึกสอนนะครับว่าชกรุ่นไหนครับชกรุ่นไหนครับ หนูชกรุ่นไหนลูก
48 กิโลค่ะ
48 กิโลประเภทกอหรือประเภทขอ ขอประเภทขอโอ้โหนี่ครับ ที่พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับที่วันนี้เป็นวันแรกที่การทำการแข่งขันกีฬายุวชนเยาวชนชิงชนะว่าชกรุ่นไหนครับชกรุ่นไหนครับ หนูชกรุ่นไหนลูก
48 กิโลค่ะ
48 กิโลประเภทกอหรือประเภทขอ ขอประเภทขอโอ้โหนี่ครับ
ลำปางค่ะ
ลำปางโอ้โหทำไมมันน่ารักอย่างนี้ว่ามันนักมวยหรือนัก โอ้โหนี่ครับเห็นไหมพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้องติดตามนะครับพี่น้องแข่งขันแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็นี่ครับบรรยากาศที่สนามศูนย์ฝึกกีฬา มวยสากลแห่งชาติ มวกเหล็ก
ลำปางค่ะ
ลำปางโอ้โหทำไมมันน่ารักอย่างนี้ว่ามันนักมวยหรือนัก โอ้โหนี่ครับเห็นไหมพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้องติดตามนะครับพี่น้องอุ้ยทำไมมันสวยจังวะเนี่ยนักกีฬาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว นี่เดี๋ยวมันนี่มันขอสัมภาษณ์หน่อย หนูคนนี้ ชื่ออะไรครับน่ารักมากเลยเราจะไป ลุ้นว่าเขาจะได้เหรียญทองไหมนะครับ เราไปลุ้นกัน
ครับได้แน่นอนครับ
ครับนี่นะครับ
ไม่ได้กระทืบซ้ำเลยครับ
นี่คือผู้ฝึกสอนนะครับโอ้เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันครับผมเจอกันครับนี่นะครับทีมงานลำปางครับผมวันนี้เรา จะพาพี่น้องมาดูบรรยากาศวันแรกครับ
ผมตึงนะครับคู่อริครับวันนี้เรามาเจอคู่อริโอ้โหครับสมศักดิ์เท้าโอ้
อุ้ยทำไมมันสวยจังวะเนี่ยนักกีฬาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว นี่เดี๋ยวมันนี่มันขอสัมภาษณ์หน่อย หนูคนนี้ ชื่ออะไรครับ
นี่เจอระดับโอ้โหผู้พันครับผู้พันสมศักดิ์แก่นเท้านี่คู่อริครับคู่อริ
ว่าชกรุ่นไหนครับชกรุ่นไหนครับ หนูชกรุ่นไหนลูก
48 กิโลค่ะ
48 กิโลประเภทกอหรือประเภทขอ ขอประเภทขอโอ้โหนี่ครับแข่งขันแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็นี่ครับบรรยากาศที่สนามศูนย์ฝึกกีฬา มวยสากลแห่งชาติ มวกเหล็ก
ผมตึงนะครับคู่อริครับวันนี้เรามาเจอคู่อริโอ้โหครับสมศักดิ์เท้าโอ้
ที่พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับที่วันนี้เป็นวันแรกที่การทำการแข่งขันกีฬายุวชนเยาวชนชิงชนะโอ้เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันครับผมเจอกันครับนี่แหละครับทีมงานลำปางครับผมวันนี้เรา จะพาพี่น้องมาดูบรรยากาศวันแรกครับว่าชกรุ่นไหนครับชกรุ่นไหนครับ
รุ่นยัง
หนูชกรุ่นไหนลูก
48 กิโลค่ะ
48 กิโลประเภทกอหรือประเภทขอ ขอประเภทขอโอ้โหนี่ครับนี่แหละครับ
คาวิตาค่ะ
มาจากทีมไหนนี่
ลำปางค่ะ
ลำปางโอ้ประเภทกอเลยประเภทขอ
ประเภทขอค่ะ
ประเภทขอฝากพี่น้องติดตาม
ลำปางค่ะ
ลำปางโอ้โหทำไมมันน่ารักอย่างนี้ว่านักมวยหรือนัก โอ้โหนี่ครับเห็นไหมพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้องติดตามนะครับพี่น้อง นี่ครับโอ้โหนี่ทีมจังหวัดไหนรู้นี่จังหวัดไหนครับอาเลิศแห่งประเทศไทยนะครับ ก็โอ้ตื่นระบบแบบนี้ก็วุ่นวายกันหน่อยครับเพราะว่ามีการดูขาไก่มีการดูวันนี้อีกเวลาอีกไม่นานเราก็จะมีการสอน
ลำปางครับ
ลำปางครับผมโอ้โหสุดยอดมากทีมนี้มั่นใจนะครับมีความมั่นใจว่า พร้อมนะครับพร้อมแล้วก็พร้อมมากๆนะครับผมเดี๋ยวก็ FC จ่าไหวทุ่งนาวันติดตามด้วยว่า จะได้เหรียญอะไรฝากหน่อยครับฝากหน่อยครับ
เหรียญทองแน่นอนค่ะ
พูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
แล้วเจอกันค่ะ
โอ้เราจะพาไปดูที่อื่นกันนะครับ จะติดตามครับ ทีมงานจาก นี่ครับโอ้โหนี่ทีมจังหวัดไหนรู้นี่จังหวัดไหนครับ
สุนารีลำปางครับ
ลำปางครับผมโอ้โหสุดยอดมากทีมนี้มั่นใจนะครับมีความมั่นใจว่า พร้อมนะครับพร้อมแล้วก็พร้อมมากๆนะครับผมเดี๋ยวก็
ผมตึงนะครับคู่อริครับวันนี้เรามาเจอคู่อริโอ้โหครับสมศักดิ์เท้าโอ้ ผมตึงนะครับคู่อริครับวันนี้เรามาเจอคู่อริโอ้โหครับสมศักดิ์เท้าโอ้
เลิศแห่งประเทศไทยนะครับ ก็โอ้ตื่นระบบแบบนี้ก็วุ่นวายกันหน่อยครับเพราะว่ามีการดูขาไก่มีการดูวันนี้อีกเวลาอีกไม่นานเราก็จะมีการ นี่ครับโอ้โหนี่ทีมจังหวัดไหนรู้นี่จังหวัดไหนครับ
สุนารีลำปางครับ
ลำปางครับผมโอ้โหสุดยอดมากทีมนี้มั่นใจนะครับมีความมั่นใจว่า พร้อมนะครับพร้อมแล้วก็พร้อมมากๆนะครับผมเดี๋ยวก็นี่นะครับ
คาวิตาค่ะ
มาจากทีมไหนนี่
ลำปางค่ะ
ลำปางโอ้ประเภทกอเลยประเภทขอ
ประเภทขอค่ะ
ประเภทขอฝากพี่น้องติดตามนี่นะครับ
คาวิตาค่ะ
มาจากทีมไหนนี่
ลำปางค่ะ
ลำปางโอ้ประเภทกอเลยประเภทขอ
ประเภทขอค่ะ
ประเภทขอฝากพี่น้องติดตาม ที่พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับที่วันนี้เป็นวันแรกที่การทำการแข่งขันกีฬายุวชนเยาวชนชิงชนะครับ
ชาวิตาค่ะ
มาจากทีมไหนนี่
ลำปางค่ะ
ลำปางโอ้ประเภทกอเลยประเภทขอ
ประเภทขอค่ะ
ประเภทขอฝากพี่น้องติดตามเราจะพาไปดูที่อื่นกันนะครับ จะติดตามครับ ทีมงานจากแข่งขันแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็นี่ครับบรรยากาศที่สนามศูนย์ฝึกกีฬา มวยสากลแห่งชาติ มวกเหล็ก
ลำปางค่ะ
ลำปางโอ้โหทำไมมันน่ารักอย่างนี้วะนักมวยหรือนัก นี่ครับเห็นไหม น้องเอ้ย เนี่ยน้องติดตามนะครับพี่น้อง FC จ่าไหวทุ่งนาฝันติดตามด้วยว่า จะได้เหรียญอะไรฝากหน่อยครับฝากหน่อยครับ
เหรียญทองแน่นอนค่ะ
พูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
แล้วเจอกันค่ะ
โอ้อุ้ยทำไมมันสวยจังวะเนี่ยนักกีฬาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว นี่เดี๋ยวมันนี่ขอสัมภาษณ์หน่อย หนูคนนี้ ชื่ออะไรครับแข่งขันแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็นี่ครับบรรยากาศที่สนามศูนย์ฝึกกีฬา มวยสากลแห่งชาติ มวกเหล็ก ที่พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับที่วันนี้เป็นวันแรกที่การทำการแข่งขันกีฬายุวชนเยาวชนชิงชนะ ลำปางโอ้โหทำไมมันน่ารักอย่างนี้วะนักมวยหรือนัก นี่ครับเห็นไหม น้องเอ้ย เนี่ยน้องติดตามนะครับพี่น้องเลิศแห่งประเทศไทยนะครับ ก็โอ้ตื่นระบบแบบนี้ก็วุ่นวายกันหน่อยครับเพราะว่ามีการดูขาไก่มีการดูวันนี้อีกเวลาอีกไม่นานเราก็จะมีการ ลำปางโอ้โหทำไมมันน่ารักอย่างนี้วะนักมวยหรือนัก นี่ครับเห็นไหม น้องเอ้ย เนี่ยน้องติดตามนะครับพี่น้อง
ผมตึงนะครับคู่อริครับวันนี้เรามาเจอคู่อริโอ้โหครับสมศักดิ์เท้าโอ้
เราจะพาไปดูที่อื่นกันนะครับ จะติดตามครับ ทีมงานจากแข่งขันแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็นี่ครับบรรยากาศที่สนามศูนย์ฝึกกีฬา มวยสากลแห่งชาติ มวกเหล็ก บรรยากาศ เงาน้อยโอ้โหเงาน้อยแต่ว่าไหนเนี่ย โอ้ตกใจ
นี่เจอระดับโอ้โหผู้พันครับผู้พันสมศักดิ์แก่นเท้านี่คู่อริครับคู่อริ
อุ้ยทำไมมันสวยจังวะเนี่ยนักกีฬาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว นี่เดี๋ยวมันนี่ขอสัมภาษณ์หน่อย หนูคนนี้ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชาวิตาค่ะ
มาจากทีมไหนนี่
ลำปางค่ะ
ลำปางโอ้ประเภทกอเลยประเภทขอ
ประเภทขอค่ะ
ประเภทขอฝากพี่น้องติดตาม นี่ครับโอ้โหนี่ทีมจังหวัดไหนรู้นี่จังหวัดไหนครับบรรยากาศ เงาน้อยโอ้โหเงาน้อยแต่ว่าไหนเนี่ย โอ้ตกใจ
ผมตึงนะครับคู่อริครับวันนี้เรามาเจอคู่อริโอ้โหครับสมศักดิ์เท้าโอ้
FC จ่าไหวทุ่งนาฝันติดตามด้วยว่า จะได้เหรียญอะไรฝากหน่อยครับฝากหน่อยครับ
เหรียญทองแน่นอนค่ะ
พูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
แล้วเจอกันค่ะ
โอ้ครับ
คาวิตาค่ะ
มาจากทีมไหนนี่
ลำปางค่ะ
ลำปางโอ้ประเภทกอเลยประเภทขอ
ประเภทขอค่ะ
ประเภทขอฝากพี่น้องติดตามแข่งขันแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็นี่ครับบรรยากาศที่สนามศูนย์ฝึกกีฬามวยสากลแห่งชาติ มวกเหล็ก ที่พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับที่